เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้สิ่งที่เราจะมาเรียนรู้มาพูดคุยกันนะครับวันนี้เราลองมาประเมินตัวเองนะครับว่าเราเสี่ยงที่จะเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่านะครับ วันนี้แบบประเมินตรงนี้นะครับจัดทำและเผยแพร่โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ ทีนี้การประเมินเนี่ยเขาจะประเมินอย่างไรนะครับลองมาดูกันนะครับวันนี้เราลองประเมินอาการของเรานะครับในรอบ2สัปดาห์ที่ผ่านมาโดยให้คะแนนตามความถี่ของอาการที่เกิดขึ้นตรงนี้ต้องประเมินตามความเป็นจริงนะครับ หลักเกณฑ์ก็คือมีอยู่9ข้อนะครับเรามีอาการใน9ข้อนี้หรือไม่และแต่ละข้อนั้นนะครับเขาก็จะมีคะแนนก็คือว่า ถ้าเราไม่เป็นเลยในข้อนั้นเนี่ยก็จะเป็น0คะแนน แต่ถ้าเป็นบางวันถ้ามีอาการใน9ข้อนั้นเป็นบางวันตรงนี้เขาให้1คะแนนนะครับแต่ถ้าเป็นบ่อยๆนะครับให้2คะแนน แต่ถ้าเป็นทุกวันเลยเนี่ยเขาให้3คะแนนนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับในข้อที่1เขาก็มีเกณฑ์ว่าเบื่อไม่สนใจอยากที่จะทำอะไร ตรงนี้ถ้าเราไม่เป็นเลยเนี่ยเราใส่0คะแนน นะครับแต่ถ้าเราเป็นบางวัน1คะแนนถ้าเป็นบ่อยๆ2คะแนนถ้าเป็นทุกวัน3คะแนนนะครับถ้าเราเบื่อไม่สนใจอยากที่จะทำอะไรเนี่ยถ้าเป็นทุกวันก็ให้ถึง3คะแนนอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับทีนี้เรามาดูเกณฑ์กันนะครับว่าใน9ข้อนี้มีอะไรบ้างและเราก็ให้คะแนนตัวเราตามความเป็นจริงนะครับ 1. เบื่อไม่สนใจอยากทำอะไร 2. ไม่สบายใจซึมเศร้าท้อแท้ 3. หลับยากหรือหลับหลับตื่นตื่นหรือหลับมากไป 4. เหนื่อยง่ายหรือไม่ค่อยมีแรง 5. เบื่ออาหารหรือกินมากเกินไป 6. รู้สึกไม่ดีกับตัวเองคิดว่าตัวเองล้มเหลวหรือเป็นคนทำให้ตนเองหรือครอบครัวผิดหวัง 7. สมาธิไม่ดีเวลาทำอะไรเช่นดูโทรทัศน์ฟังวิทยุหรือทำงานที่ต้องใช้ความตั้งใจ 8. พูดหรือทำอะไรช้าจนคนอื่นสังเกตเห็นหรือกระสับกระส่ายจนไม่สามารถอยู่นิ่งได้เหมือนเคย 9. คิดทำร้ายตัวเอง หรือคิดว่าถ้าตายไปเสียคงจะดีนะครับนี่คือใน9ข้อ นะครับเราให้คะแนนนะครับว่าในแต่ละข้อแล้วมีคะแนนอย่างไรนะครับทีนี้เมื่อเรารวมคะแนนแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็จะแบ่งเป็น4กลุ่ม นะครับถ้ารวมคะแนนแล้วคะแนนของเราอยู่ที่0ถึง6คะแนน การแปลผลตรงนี้หมายความว่าเราอยู่ในเกณฑ์ปกติ นะครับแต่ว่าก็มีคำแนะนำก็คือควรจะดูแลสุขภาพจิตให้ดีแบบนี้ตลอดไป นะครับ ถ้าคะแนน 7 ถึง 12 คะแนน ตรงนี้ถือว่าซึมเศร้าเล็กน้อยนะครับคำแนะนำก็คือควรได้รับการปรึกษาหรือบำบัดรักษาทางจิตเวช ถ้าคะแนน 13 ถึง 18 คะแนนนะครับ หมายถึงว่าซึมเศร้าปานกลาง ข้อแนะนำก็คือต้องได้รับการปรึกษาหรือบำบัดรักษาทางจิตเวช ต่อมาถ้า 19 ถึง 27 คะแนน ตรงนี้ถือว่าซึมเศร้ารุนแรงนะครับ ต้องได้รับการบำบัดรักษาทางจิตเวชอย่างเร่งด่วนนะครับ ครับสำหรับแบบประเมินตรงนี้เขาใช้สำหรับประเมินตนเองในเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ หากเรามีคะแนนมากกว่า 7 คะแนนขึ้นไป ตรงนี้ควรที่จะไปขอคำปรึกษาจากแพทย์นะครับ แล้วก็ดำเนินการรักษาต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลองประเมินตัวเองดูนะครับว่าใน 9 ข้อนี้เรามีคะแนนเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นการประเมินเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ยังไม่ถือว่าเราเป็นผู้ป่วยภาวะซึมเศร้านะครับ จะต้องปรึกษาแพทย์ แพทย์เป็นผู้วินิจฉัยนะครับ ครับ ตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะเรียนรู้กับเราในเรื่องของการดูแลสุขภาพในคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ